นี่
อันนี้ไม่แบตเหรอ
ดูต้นไม้ สวยมากจ้ะ สวัสดีค่ะแม่สวยจ้ะแม่สวยพามาดูต้นเนี้ย ดู ทำมา ทำสวยถ้าสนใจติดต่อนะคะติดสวยแม่สวยคนอุดรนะคะ ดูจ้ะสวยมากเลยจ้ะ นี่จ้ะ ดูจ้ะ นี่ดูต้นนี้ <laughs> อยู่ข้างบนเลยลูกอยู่ข้างบนดูสิ น่ารักมากเลยจ้ะ สวยมากเลยจ้าดูจ้ะดู นี่เขาเรียกมะ เนี่ยต้นนี้ก็มะพร้าวก็เป็นมะพร้าวไฟนะคะเนี่ยแต่ก็ทำออกมาเป็นอย่างนี้สวยมากเลยจ้ะ
คนหลายตั้งกล้องเดียวเนี่ย
ดู ดู
ทั่วทางมาเจ้า
ดู เขาทำสวยมากเลยยายสวยจะมาพามาดูของจริงจ้ะของจริงมากเลยเนี่ยไม่เคยเห็นนะคะแม่สวยเกิดมาป่านนี้แม่สวยยังไม่เคยเห็นเลยนะคะเนี่ยดู มะพร้าวสองตาลูกนึงมีสองตาจ้ะดูขึ้นมาสองต้นเลยค่ะลูกนี้
เขาก็เลยบ้านอยู่ต้องกัน
ถ้าใครสนใจโทรมาเลยนะคะเนี่ยโทรมาเลยค่ะแม่สวยจะพามาดู แม่สวยจะพานี่ดูจิ ดูงามมากเนี่ยมะพร้าวไฟ ดูเขานี่ขึ้นตั้งขึ้นมาสูงมากเลยค่ะ
กูเลยแบบนี้
นี่จ้ะนี่นะ
อันนี้การแจกกับมึงเลยนู่นน่ะ
สวยมากนะคะ
นี่ใส่ละ
จ้ะ สวยมากเลยค่ะถ้าใครสนใจเธอทักมาหาแม่สวยนะคะแม่สวยจะพามาดูถ้าสวยแม่สวยจะพานี่แม่สวยชอบต้นนี้มากเลยเนี่ย เพราะมันมีสองตาเนี่ย มีสองตาเนี่ยนี่ดิ ดูดิมะพร้าวไม่เคยเห็นนะแม่สวยไม่เคยเห็นนะเนี่ย ตั้งแต่ขนาดอายุขนาดนี้ยังไม่เคยมาเห็นมะพร้าวเนี่ยต้นนี้สองตา สวยมากเลยค่ะเนี่ย
อะไรเขาแบบ
สวยมากเลยจ้ะ
สูตรผมบอกสูตรไปจำได้ป่ะ
สวยมากเลยจ้าดู เขาเนี่ย ดูให้หลายต้นนะคะเนี่ยดู เขามาดัดเป็นบอนไซจ้ะดูสวยในต้นนี้นะแม่สวยชอบมากเลย เอามาเป็นบอนไซจ้ะ กำลังทำมาขึ้นมาใหม่ จ้ะ นี่ สวยๆทั้งนั้นเลย งามมากจ้ะ เนี่ยแล้วแม่สวยชอบต้นนี้มากเลยเนี่ย มะพร้าวสองตา นี่จ้ะ ดู สวยมากจ้ะ สวยมากเนี่ยต้นนี้ก็สวยอ่ะดูดิ หน่อขึ้นมาอยู่ข้างบนเลยจ้ะนี่ นี่จ้ะสวยมากเลยจ้ะ
แต่ว่าแต่ถ้าต้นนี้ก็ได้ราคา400-500ต้นนี้1,000 กว่าบาทแล้วเนี่ยต้นนี้เพราะว่าถ้าสมมติมันแตกใบจริงนี่สินะ
จ้ะ ตัวนี้เฮ็ดงามๆให้แหน่เด้อ
อันนี้นะที่ครับ
เดี๋ยวจะเนี่ยที่มีสองตาน่ะ
อีกอย่างหนึ่งนี่คือแบบว่าถ้า มันเสี่ยงเลยถ้าสองตานี่คือว่าถ้าแกะเรามันอาจสิแบบตายเลยสินะ
เออว่าอันนี้ว่าจังเดี๋ยวสิ
สองอ่ะสองสองสองก็มีเนี่ยสองก็มีสามก็มีครับเนี่ย
เออ
อันนี้สามก็มี
มีสามตา
ต้องส่งเอาว่า ผมสั่งทางใต้จังสีนะมาจังสีนะเพราะว่ามันจะเป็นมะพร้าวบอนไซนี่มันจะนำเข้าจากอินโด
เออ เออ เออ
นำเข้าจากอินโดมาแต่ส่วนมากเขาจะเรียนกันอยู่แถวภาคใต้
อืม แม่น
ลองเข้าไปเบิ่งในนั่นก็ได้ครับ
อืม
เบิ่งว่าราคาเนี่ยว่ามันถือแค่ไหนนะเนี่ย1,500ขึ้นแล้วเนี่ยถ้ามันแตกใบจริงเนี่ย
แม่นๆจ้ะ
คือนี่คืองานมันจบเนี่ย นี่งานมันจบแล้วเนี่ยคืองานมันจบเนี่ย
จ้ะ อืม
แต่ถ้าบ่จบสิเป็นแบบนี้อันนี้เพิ่งแตก
แม่น อืม
นี่สิเป็นแบบนั้น
แม่น
ถ้าบ่จบจะรอใบจริงมันออกสินะครับ
จ้ะ แม่น
นี่ก็รอเนี่ย
เนี่ยต้นนี้ไง สวยดี <chuckles> นี่ก็งามคือกันนี่
อันนี้สองนอเขาเป็นสองนอ
ตรงนี้นะ
แล้ววันนี้ อันนี้สีเหลืองนะครับเนี่ย
เออ
คนละสีเด้
เออมันเป็นสีเหลือง
อันนี้เหลืองอันนี้ส้ม
อืม
ตัวนี้เนี่ยตัวนี้น้ำตาลไง
เออ
ตัวนี้สีน้ำตาลเนี่ย
เออมันเป็นสีน้ำตาลเหรอ
ตัวเนี้ย ครับ
อืม
ตัวนี้เป็นเขียวอันนี้น้ำตาลอันนี้ส้ม
อืม อืม
ต้นยกก็มีสีเขียวแบบอ่อนแล้วก็สีขาวก็มีแต่มันรักษายาก
เหรอ เออ
มันเลี้ยงยาก
อันนี้มันสิเป็นสีใดตัวนี้นะ
ต้นนี้ก็เขียวครับเนี่ยมันออกเป็นเขียวแล้วเนี่ย
นี่แม่
เขียวแล้วเนี่ย คือรอใบจริงครับเนี่ย
เออ
รอมันแตกใบจริง
อันนี้ต้นเสร็จแล้วแม่นว่าตัวนี้
ตรงนี้นะครับก็รอให้มันแตกเบิดเนี่ยนะมันเหลืออยู่ซ้ำนี่เห็นว่าล่ะเนี่ยรอให้มันแตกเบิดเนี่ยมันได้ออกแบบนี้ทุกก้านเนี่ยที่ออกแบบนี้คือจบงานจบ
ตัวนี้เสร็จแล้ว เออ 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 อา
งามครับ
อืม งามดีจ้ะ
ตัวนี้มันโชว์รากได้รากนี่ยาวมาหอดเลยเด้
เออเออ
ตัวนี้คือว่าห่อไว้ให้มันแข็งแรงมันค่อยจะเปิดออกตัวนี้ผมจะเฮ็ดให้มันโค้งลงมาสิเนี่ย
อืม เออๆ
ให้มันโค้งลงมาให้มันตกกระถางทรงตกกระถางเขาเอิ้น
อืมอืม
ตัวนี้เฮ็ดให้มันโค้งลงมา
ต้องเปลี่ยนกระถางใหม่อย่างสวยๆหรูๆ
ครับ
โอเคค่ะเดี๋ยวสิอั่นถ้าจั่งใดสิอั่นมีคนทักมาสิบอกให้เอาขายให้จ้ะขอบคุณจ้ะ
ครับขอบคุณ นามบัตรผมก็มีแต่ผมมานามบัตรไว้ให้
จ้าๆโอเคจ้ะ เอาเท่านี้ก่อนเนาะค่ะเนาะแม่สวยกลับบ้านจ้ะ <chuckles> พาหมู่เดี๋ยวค่ะแม่คันผู้ใดสนใจทักมาหาแม่สวยเด้อจ้ะ